ค่ายประกาศ2หนุ่มสาว GMMTV ติดโควิด ซีซั่นนี้ไม่รอดสำหรับดาราสาวน้ำตาล-ทิพนารี และวินนี่-ธนวินท์ นักแสดงดังสังกัด GMMTV ที่ออกมาประกาศติดโควิด ท่ามกลางความตกใจของแฟนๆ โดยต้นสังกัดได้ออกมาจดหมายแจ้งอาการป่วยของวินนี่ก่อน โดยระบุว่าวินนี่ได้เข้าสู่กระบวนการตรวจ PCR ก่อนโรงพยาบาลแจ้งผลว่าพบเชื้อโควิด แต่เมื่อประเมินแล้วเป็นผู้ป่วยสีเขียว ให้ทำ Home Isolation แยกกักตัวที่บ้าน พร้อมยกเลิกงานทั้งหมดและแจ้งคนที่เกี่ยวข้องแล้ว ต่อมาต้นสังกัดแจ้งข้อความเพิ่มเติมว่า น้ำตาลได้พบเชื้อโควิดในร่างกายเช่นกัน จากการแจ้งผลตรวจ PCR โดยน้ำตาลแพทย์ได้ประเมินอาการว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว ให้แยกกักตัวและทำ Home Isolation อยู่ที่บ้าน พร้อมยกเลิกงานแล้ว พอมีการอัปเดตข้อความไป ก็มีชาวเน็ตมากดไลค์และมอบกำลังใจให้ทั้งสองคนอย่างมากมาย โดยบอกว่าไม่ควรเครียดและควรสู้ๆไปด้วยกัน และหวังว่าโควิดจะหมดไปจากไทยและโลกนี้เร็วๆนั่นเอง